ไปดูอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะ สมาคมชาวใต้จังหวัดจันทบุรีได้มีการร่วมกับชมรมชาวใต้ที่อำเภอสอยดาวค่ะ มีการจัดงานวันสารทเดือนสิบนะคะ เพื่อเป็นการทำบุญอุทิศแก่บรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้วค่ะ ที่วัดปะตงวนาราม อำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรีค่ะ นายมนสิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ท่านเป็นประธานเปิดงานวันสารทเดือนสิบครั้งที่สิบแปดทางนี้สมาคมชาวใต้จังหวัดจันทบุรีเขาได้มีการกำหนดจัดงานบุญสารทเดือนสิบซึ่งเป็นประเพณีชาวใต้นะคะ มีการหมุนเวียนจัดทุกอำเภอของจังหวัดจันทบุรี วันสารทไทยหรือว่าวันสารทเดือนสิบก็ถือว่าเป็นประเพณีสำคัญที่จัดขึ้น เป็นการทำบุญอุทิศแก่บรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้ว ตรงกับวันแรม สิบห้า ค่ำเดือนสิบ ประเพณีนี้นะคะก็จะเกิดขึ้นทั่วทุกภูมิภาคทั่วประเทศไทย โดยในแต่ละภูมิภาคก็จะมีชื่อเรียกการทำบุญวันสารทไทยเนี่ยแตกต่างกันไป เฉพาะที่คุ้นเนี่ยก็คือประเพณีชิงเปรตของภาคใต้ ก็จะมีการจัดขึ้นในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบค่ะ เชื่อกันว่านะบรรพบุรุษและญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วจะเป็นผู้ที่ทำบาปไว้มากจน จะตกนรกกลายเป็นเปรตเนี่ยที่ต้องทนทุกข์ทรมาน ก็ต้องอาศัยผลบุญที่ลูกหลานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ ซึ่งก็สอดคล้องกับความเชื่อในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ วันสารทก็เป็นเวลาช่วงที่วิญญาณขึ้นมาจากนรกญาติพี่น้องทั้งหลายก็เลยต้องมีการทำบุญแบบนี้ค่ะ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ จนกลายเป็นประเพณีที่สืบต่อกันมา วันสารทก็เลยถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่จะรวมญาติไหว้บรรพบุรุษไปพร้อมๆกันด้วยในส่วนของวันสารทเดือนสิบที่สมาคมชาวใต้จังหวัดจันทบุรีได้มีการร่วมกับชมรมชาวใต้ที่อำเภอสอยดาวจัดขึ้นนะคะ กิจกรรมก็จะมีการแห่หมับนะคะ มีการทำบุญอุทิศแก่บรรพบุรุษ มีการแสดงมโนรา มีการมอบทุนการศึกษาทุนละ สามพัน บาท สิบ ทุนด้วยกัน มีการแจกข้าวสารแบบนี้นะคะ ถุงละ ห้ากิโล หกร้อย ถุง มีการแข่งขันปีนเสาน้ำมันด้วย มีการออกโรงทาน มีอาหารปักใต้จากพี่น้องชาวใต้ทั้ง สิบ อำเภอเนี่ยโอ้โห สามสิบ ร้านค้าเลยนะคะ ที่มาบริการให้กับพี่น้องประชาชนที่ไปร่วมงานค่ะ